สวัสดียามเช้านะครับ ทุ่งนาศรีสะเกษหลังการเก็บเกี่ยวนะครับ ข้าวหอมมะลิ กข 15 นี่นกปากห่างนะครับ ปากห่างที่บ้านผมก็มีนะครับนี่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ นี่ฝูงเล็กนะครับ ประมาณ 100 เมตรนะครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังบันทึกคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ นกปากห่างนะครับ วันนี้ศรีสะเกษฟ้ายังครึ้มๆ นะครับ นี่ครับบรรยากาศท้องฟ้ายามเช้านะครับ เวลา 7 โมงครึ่งนะครับ ตอนนี้ เห็นนกปากห่างแล้วก็นี่ครับฝนที่ตกมาทำให้มีน้ำนองนะครับ ถ้าหนักกว่านี้ก็คงจะรถเกี่ยวลงไม่ได้นะครับ นี่ไม่รู้จะมาอีกไหมนะครับ พายุจามีนะครับ ผ่านไปแล้วเมื่อวานตกทั้งวันนะครับ ธงขาวแบบนี้ไม่ใช่ยอมแพ้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ว่าห้ามเอาฟางเขาหรือว่าห้ามมาขุดปูในนานะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ว่าหรือว่าเอาวัวมาผูกนะครับ เป็นที่รู้กันนะครับ เวลาใครปลูกของไว้ในทุ่งนานะครับ ปลูกพืชปลูกผักไว้ในทุ่งนา ก็จะมาทำสัญลักษณ์ไว้แบบนี้นะครับ นี่ครับนกปากห่างครับ บินแล้วครับ ก็เล่นนะ หากินพวกปลาขอน ปลาขอนนะครับนี่ บรรยากาศยามเช้านะครับนี่ ธงขาวกับนกปากห่างนะครับนี่ แต่ก่อนผมเคยเห็นอยู่แถวบ้านโนนตุ่นนะ ฝูงใหญ่เลย ตอนนี้ก็มาเห็นที่บ้านนะครับ ใหญ่เลยครับนี่ หลายอยู่ครับ หลายตัวอยู่นะครับนี่ บรรยากาศเช้านะครับ กับตอฟางนะครับ ตอฟางที่เก็บเกี่ยวใหม่จากผลงานของรถเกี่ยวนะครับนี่ น้ำหงนี่นะ ต่อไปมันก็สิมีปลาขอนครับนี่ ปลาที่เขาก็จะมาจับปลาตรงนี้แหละครับ บรรยากาศท้องทุ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปในระยะอีกประมาณหนึ่งนะครับ ว่าเพิ่นสิตื่นบ่นะครับเนาะ ซูมดูอีก มาเบิ่งธรรมชาติของเพิ่นเนาะ ถ้าลงตรงจุดไหนก็กุ้งหอยปูปลาก็เบิดเลยครับนี่ คันไผอยากได้ปลาข่อนก็ต้องมาก่อนเพิ่นเด้อนี่ ปูพรมเลยเด้อครับนี่ ตอฟางเกี่ยวใหม่ครับ ยังมีกลิ่นฟางหอมๆ นะครับ แต่ว่าถ้ามีน้ำด้วยมันก็จะมีกลิ่นเน่าด้วยละครับนี่ เน่าแป๊บเดียวนะครับ กลิ่นฟางกำลังหอมๆ นะครับ ก็มีกลิ่นเน่าแนวหนึ่งเนาะ เน่าฟางนะครับ กับบรรยากาศเช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับ เอามาฝากทุกท่าน ถือว่าเป็นการทักทายในบรรยากาศที่เป็นธรรมชาตินะครับ บ้านเฮานะครับ มีนกปากห่าง เอาไปเบิ่งไกลๆ อีกครับ สวยดีนะครับ มาทักทายในบรรยากาศเช้านี้ที่ศรีสะเกษนะครับ กับบรรยากาศตอฟางใหม่ๆ ครับนี่ ฟางข้าวใหม่ๆ ที่เพิ่งเก็บเกี่ยวนะครับ กับบรรยากาศเขียวบ้างนะครับ เหลืองบ้างนะครับ ที่ศรีสะเกษวันนี้นะครับผม เช้าวันจันทร์นะครับผม พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
แล้วเวลานี้เด้อคุณพ่อ ละเพิ่นว่าโลกเจริญไปหน้า เฮาชาวนาได้หันอวย ควายเคยผูกเชือกคล้อง มันเหลือน้อย สร้างบ่มี ละยุคเทคโนมันจนจี้ ทวีตื่มความสมดุล ญี่ปุ่นเฮ็ดควายเหล็ก เจ๊กพัดเป็นคนขา